เมื่อเราทำบุญเสร็จแล้ว ควรที่จะอธิษฐานอย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรา
Buddhaṃ.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับ พระราชพรหมยานวีระถาวโร หรือที่เรารู้จักกันในนามของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เมื่อครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น ได้มีลูกศิษย์ลูกหาได้เข้าไปสอบถามท่านว่า เมื่อเราทำบุญเสร็จแล้ว ควรที่จะอธิษฐานอย่างไร ถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับคนที่ทำบุญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านให้ตั้งใจอธิษฐานแบบพระอนุรุทธสมัยพุทธกาล ก่อนที่พระอนุรุทธท่านจะเป็นพระอรหันต์ เวลาทำบุญใส่บาตรให้ทานบูชาพระ เจริญกรรมฐานหรือว่าบุญใดๆก็ดี พระอนุรุทธท่านจะตั้งใจไว้สองอย่างว่า ขอให้บุญบารมีที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วคราวนี้ ได้เป็นปัจจัยให้เข้าถึงนิพพานอันโดยง่าย แต่ก่อนที่จะถึงนิพพานเพียงใด ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ขอคำว่าไม่มีจงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า หลวงพ่อท่านยังย้ำไว้ว่า จงจำไว้ให้ดี ไม่ต้องอธิษฐานยาวเหยียดยุ่งเปล่า ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า เท่านี้ก็พอ มันมีทุกอย่าง เมื่อฟังคลิปนี้แล้วจงเอาไปปฏิบัติดูนะครับ จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านนั่นเองครับ